อันนี้ต้นยางนาลงเชื้อเห็ดระโงกนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 27 สิงหาคม 2566 ต้นยางนาลงเชื้อเห็ดระโงก แล้วก็ลงเชื้อเห็ดผึ้งข้าวด้วย ได้1 ปีแล้วนะคะ ต้นกำลังสวยงาม เราจะมารอดูกันว่า เราจะได้กินเห็ดระโงกกับเห็ดผึ้งข้าวไหมนะคะ ต้นใหญ่มาก บางต้นก็ตายนะคะ แต่ว่าต้นตายอาจจะไม่ได้ปลูกเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าต้นยางนาเนี่ยโดยปกติแล้วเขาต้นใหญ่อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ปลูกห่างกันมาก รอบๆสวนยางนาของเราก็จะเป็นป่าหน่อไม้ไร่นะคะ แล้วก็มีต้นชาติด้วย ด้านข้างนี้จะเป็นต้นสักนะคะ